โทรศัพท์โทรออกไม่ได้ รับสายได้อย่างเดียวต้องทำอย่างไร แตะการตั้งค่ามือถือ แตะที่เครือข่ายโทรศัพท์มือถือ ตรงข้อมูลมือถือต้องเปิดใช้งานแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไป แตะที่ซิมหนึ่งต้องเปิดใช้งานเหมือนในตัวอย่างนะครับ ต่อไปแตะไปที่ซิมสองต้องเปิดใช้งานเหมือนในตัวอย่างเช่นกันนะครับ แตะย้อนกลับ แตะที่การโทร ให้เราเลือกถามเสมอ เพราะจะได้รู้ว่าตอนโทรออกต้องใช้ซิมไหนโทรนะครับ แล้วให้เราแตะย้อนกลับมาการตั้งค่า แตะแอป แตะที่การจัดการแอป แตะแอปผู้ติดต่อหรือบางรุ่นจะเป็นการโทรนะครับ แตะที่การใช้หน้าที่เก็บข้อมูล แตะล้างแชทจะเป็นการล้างขยะในแอปนะครับ เสร็จแล้วแตะย้อนกลับ ขั้นตอนสุดท้ายให้เราแตะสิทธิ์ แตะที่โทรศัพท์ เลือกอนุญาตเหมือนตัวอย่างในคลิปนะครับ ทำง่ายๆ กดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์และแชร์ครับแม่ๆครับ